สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam และ เอส วาย เอฟ ซี ทุกท่านปรบมือค่ะ วันนี้นะคะเซญ่าก็จะมาพูดถึงความสำคัญของครีมกันแดดนะคะหลายคนอาจจะไม่เห็นความสำคัญของครีมกันแดดแล้วก็บางคนก็คิดว่าก็หน้าฉันขาวแล้วหน้าฉันใสแล้วหน้าฉันไม่มีฝ้าไม่มีกระฉันก็เลยมองข้ามละเลยความสำคัญของของครีมกันแดดไปซึ่งจริงๆแล้วบอกเลยนะว่าคุณคิดผิดนะคะ แดดทุกวันนี้เราอยู่เมืองไทยใช่ไหมมันเป็นเมืองร้อนมันเป็นเมืองที่แดดแผดเผาเราแบบว่าทุกวันคืนแล้วถึงถึงแค่เราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเราก็โดนรังสี ยู วี ทำลายได้เหมือนกันรังสี ยู วี ที่มาจากแสงไฟนะคะแล้วก็รังสีอินฟราเรดหลายๆสิ่งนะคะวันนี้เซญ่าก็เลยจะมาแนะนำนะคะครีมกันแดดที่เซญ่าใช้อยู่นะคะนั่นก็คือ PYRAMIDSkinCare นี่นั่นเอง PYRAMIDSkinCare Sunblock Waterproof นะคะ พี เอ เอส พี เอฟ สี่สิบแปดบวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เซญ่าใช้ควบคู่กับสบู่แล้วก็เซรั่มแล้วก็กันแดดจะทาเฉพาะตอนกลางวันนะคะ เนี่ยบางทีไม่ได้ออกไปไหนเราก็ทาตัวเนี้ยเนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดู นะคะรูปร่างหน้าตาของของขวดมันก็จะเป็นอย่างนี้เนื้อครีมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ มองเห็นไหมนี่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะจะต่างจากครีมกันแดดทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันที่มันจะโปะแล้วมันก็จะหนาแล้วมันก็จะโยมเป็นสังขยาอยู่บนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นออกแนวเนื้อมูสนะคะผสมซิลิโคนเล็กน้อยเพื่อที่เวลาเราทาไปเนี่ยมันจะลื่นไปเลยมันจะทำให้ผิวหน้าเราคล้ายๆเหมือน primer คล้ายๆเหมือนตัว base อะไรอย่างเงี้ยคือพอทาไปปุ๊บหน้ามันจะเรียบมันจะเนียนเวลาลงแป้งหรือแต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะง่ายมากหน้าจะเรียบไปเลยมันจะช่วยเพราะมันมีส่วนผสมของซิลิโคนไงมันจะไปช่วยแบบว่าปกปิดรูขุมขนหรือว่าหลุมสิวที่แบบว่าเป็นขรุขระบนใบหน้าเราได้ดีมากๆนะคะตัวนี้ก็จะเหมือนก็เรียกว่าทาเตรียมก่อนแต่งหน้าก็ได้แล้วก็ยังได้กันแดดด้วยอย่างเงี้ยนึกออกปะ ตัวนี้ก็คือสามารถกันแดด เอส พี เอฟ สี่สิบแปดบวก พี เอ บวกบวกแล้วก็แสงรังสี ยู วี ได้จริงย้ำนะคะว่าได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ใช่เป็นเหมือนกันแดดบางตัวที่โอ้อวดสรรพคุณแบบว่า เอส พี เอฟ นู่นนี่นั่นแต่จริงๆก็กันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อันนี้จะสามารถกันได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สามารถที่จะกันรังสีจากแสงไฟรังสีอินฟราเรดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเวลาเวลาสมมติเราเดินออกไปโดนแดดนี่ใช่ไหมแสงแดดก็จะมากระทบหน้าเราแล้วมันก็จะสะท้อนออกนะคะก็จะช่วยได้เยอะเลยคือ คุณแม่ดิฉันเนี่ยนางก็ใช้ครีมกันแดดมาตั้งแต่สมัยสาวๆแล้วทุกวันนี้หน้านางก็ยังไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะทั้งๆที่บางทีออกแดดบ่อยด้วยตัวนี้จะสำคัญมากๆนะคะอยากให้หลายๆคนเห็นความสำคัญกับครีมกันแดดให้เยอะๆควรที่จะทาควรที่จะต้องทาเลยบอกเลยถ้าคิดว่ากลัวหน้าจะเป็นฝ้าหรืออะไรตอนแก่ตัวไปเพราะถ้าฝ้ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้รักษากันง่ายๆแล้วนะคะถ้าฝ้ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้ารักษายากมากพวกฝ้าพวกกระเนี่ยรักษายากยิ่งกว่ารอยสิวอีกนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยก็ยังปราศจากสารอันตรายที่ต่อผิวหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอ่อนโยนมากไม่แพ้แน่นอนนะคะเนื้อนุ่มสบายทาแล้วแบบสบายหน้ามากไม่หนักหน้าด้วย แล้วมันก็ยังเป็นไม่ใช่แค่กันแดดแต่ก็ยังบำรุงไปในตัวด้วยช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยนุ่มเนียนกระจ่างใสน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นนะคะพวกเราก็จะคือบำรุงหน้าไปในตัวบำรุงผิวหน้ากระชับรูขุมขนนะคะแล้วก็ช่วยเหมือนให้แบบพวกรอยแดงรอยดำต่างๆเนี่ยจางลงด้วยใช่ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆนะคะเซญ่าก็จะมาแนะนำตัวนี้แหละนี่ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นถูกมาก สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ขายอยู่ที่ สามร้อย ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ปกติราคาก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ข้างกล่องเหรอ
ราคาข้างกล่องตัวนี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ นี่นะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ วันนี้เราขายแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นแจก iPhone ห้า ซี ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะคะ ที่เพจ PYRAMIDSkinCare ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Socialcam นะคะ ลองเข้าไปดูแล้วก็ไปดูกติการ่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ใกล้จะแจกแล้วก็ประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะจะ
ยี่สิบยี่สิบกว่า
วันที่ ยี่สิบ กว่านะคะ ก็จะประกาศชื่อผู้โชคดีได้รับ iPhone ห้า ซี สีขาวหนึ่งเครื่องนะคะ
มีออย
นี่แล้วก็มีอย.นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีอย.เรียบร้อย ได้รับเลขที่อย.ข้างกล่องอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าทาไปหน้าจะพังจะโดนสารปรอทอะไรไม่มีนะคะ ตัวนี้ปราศจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ฉันไม่ได้กะขายแป๊บเดียวรวยแล้วก็เลิกขายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ขายไปเรื่อยๆนี่แหละกำไรน้อยๆแต่ว่ากินนานๆดีกว่า โอเคนะ แล้วก็สั่งซื้อได้เนาะ สั่งซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดตัวแทนได้ที่เพจ PYRAMIDSkinCare ก็ได้เนาะ
ที่รหัส
ย้ำว่าตัวแทนที่มีรหัสขายนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจไม่ชัวร์รหัสก็สามารถเข้ามาเช็คที่ที่เนี่ยกำลังจะขึ้นต่อจากท้ายคลิปนี้ได้นะคะ
จะเป็นตัวแทน
ส่วนใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้มาที่คุณแม่ดิฉันเลยนะคะ ตอนนี้ยังรับทั่วประเทศเหมือนเดิมค่ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนฝากไว้ด้วยนะคะพีระมิดนี่ Sunblock Waterproof กันน้ำด้วย
แล้วก็ฝากนี่ด้วยเดี๋ยวจะมีของขวัญ
เอสพีเอฟสี่สิบแปดบวกอ๋อแค่อันนี้ก็จะเป็นของขวัญรับปีใหม่นี่เลย เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะพีระมิดนี่นะคะพีระมิดสกินแคร์นะคะ Happy New Year สองพันสิบสี่ นี่ก็จะมีเอ่อเป็นปฏิทินมีวันสำคัญข้างๆ มีเดือนมกรากุมภามีนาเมษาแล้วก็ยังไม่พอนะคะ two in one นะคะ มีกระดาษทิชชู่แบลสามารถตั้งโต๊ะแล้วก็เวลาอยากทานข้าวอุ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ปากเลอะก็ดึงกระดาษทิชชู่มาเช็ดปากได้แบลมากเลยแล้วก็ยัดกลับเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างนี้แลดูเลอค่ามากสำหรับแบบวางที่โต๊ะทำงงทำงาน หรือว่าวางที่หัวเตียงก็ได้โต๊ะกินข้าวก็ได้ เราก็จะเอามาแจกกันนะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ย คลิปหน้าละกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่าง อันนี้ยังไม่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ของจริงจะสวยกว่านี้และเป๊ะกว่านี้เวอร์นะคะเป๊ะเหมือนหน้าดิฉัน <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณแม่ใจดีแจกฟรีอีกแล้วนะคะสำหรับพีระมิด Sunblock Waterproof เอส พี เอฟ สี่สิบแปดบวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์หรือ repost คลิปนี้นะคะ ทั้งใน Facebook หรือ Socialcam ก็ได้นะคะเจ็ดวันเจ็ดรางวัลเริ่ม สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ประกาศผลวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะร่วมสนุกกันได้ทุกวันนะคะสำหรับคนที่เคยที่กดแล้วก็กดอีกได้นะคะ แจกจริงค่ะ อย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะ กติกาง่ายๆเองค่ะ